สวัสดีครับ ก็ผมสรไกรศรีสัจจารักษ์นะครับ ชื่อต้นนะครับ เป็น ซี อี โอ ของบริษัท Natural Power Energy นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ ไซแมท ที่ทำทางด้านพลังงานแสงอาทิตย์โดยเฉพาะนะครับ
ครับผมปอจิตทนง นิลพงศ์นะครับ ซี อี โอ บริษัท คอมซิส คอร์ปอเรชั่น ซึ่งเป็นบริษัท คอมซิส SOLAR ติดตั้งโซล่าทั้งกรุงเทพปริมณฑลชลบุรีระยอง แล้ววันนี้เนี่ยเราเซ็นสัญญาร่วมกันตั้งบริษัทใหม่เพื่อที่จะขยายไปในต่างจังหวัด โดยเริ่มต้นจากทั้งโคราชกับขอนแก่นก่อน บริษัท คอมซิส คอร์ปอเรชั่น ครับ เราจะติดตั้งในภายใต้เครื่องหมายการค้า คอมซิส SOLAR ซึ่งตอนนี้ติดตั้งไปแล้ว หกร้อยห้าสิบ บ้านนะครับ เป็นอันดับหนึ่งของ Micro Inverter ประเทศไทยครับ
ครับคุณเลิศโรจน์ทองชัยครับ ซี อี โอ ของ ไซแมทเทคโนโลยี ซึ่งก็ร่วมแสดงความยินดีกับท่านทั้งสองท่านที่ร่วมก่อตั้งบริษัท เอ็น พี อี คอมซิส โซล่าครับ
สวัสดีครับ วิสุวราครับ ผู้ก่อตั้งบริษัท คอมซิส คอร์ปอเรชั่น นะครับ วันนี้ เยี่ยมมากเลยครับ ได้ ร่วมนะครับขยายตัว เอ็น พี อี นะครับ แล้วก็ ซี อี โอ รับรองว่า แน่
อันดับแรกเลยก็คือตัวสินค้าเองนะครับ ตัวสินค้าเนี่ยคือ Hoymiles เนี่ยเป็น Micro Inverter ที่ เอ่อ เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ อยู่ในเทรนด์แล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ เอ่อ ตอนนี้ก็คือยอดขายน่าจะเป็นอันดับสองของโลกนะครับ ก็ เอ่อ เมื่อเรามีสินค้าที่ดีแล้วเนี่ย เอ่อ ทาง คอมซิส เนี่ยก็เป็น คนทำการตลาดและการติดตั้งที่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ รู้จักกันเป็นที่กว้างขวาง เราก็เลยมาร่วมมือกันเพื่อให้ เอ่อ ทั้งตลาดเติบโตขึ้นเพื่อผู้ถือหุ้นของทั้ง ไซแมท เอ็น พี อี แล้วก็ทาง คอมซิส ด้วย และยังช่วย เอ่อ รักษาไม่ให้โลกร้อนเกินไปด้วยครับ ก็อยากจะฝากไว้ว่าอยากจะให้ทุกคน ช่วยคำนึงถึงเรื่อง เอ่อ ลดภาวะโลกร้อน แล้วก็ ช่วยกันมาประหยัดพลังงานใช้พลังงานทดแทนนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ ระบบโซลาร์เซลล์
นอกจากนั้นการที่เราเซตระบบตั้งแต่ติดตั้งยันหลังการขาย อันนี้เราเน้นความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้า คือติดโซล่าครับ มันไม่ใช่แค่ปีสองปี มัน ห้าหก ปีคืนทุนรับประกันถึง สิบสอง ปี เพราะฉะนั้นเราใส่ใจระบบหลังการขาย อยากให้ลูกค้าเนี่ยติดโซล่าโดยไม่ต้องคิดเยอะ โดยที่ ตอนตอนสิ้นเดือนมาค่าไฟลดโดยอ้าวฉันมีโซล่าด้วยเหรอ ทุกอย่างเราดูแลให้หมดครับ Micro Inverter ของคอยไมรับประกัน สิบสอง ปีครับ แผงรับประกัน ยี่สิบห้า ปี สามสิบ ปี แล้วแต่ชนิดของแผง นี่คือจุดเริ่มต้นของบริษัทที่เราคิดเลยครับว่าเราจะทำยังไงให้ลูกค้ามั่นใจ เพราะฉะนั้นเราจะเน้นบริการ เน้นความพึงพอใจสูงสุด และบริการหลังการขาย ไม่มีทิ้งแน่นอน ถ้าเสียในเมื่อเรานำเข้าโดยตรงนะครับ เราเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยครับ เรามีสต็อกเพียงพอ เราไม่ต้องรอของรอแอปพูฟจากใคร เราเปลี่ยนให้เลย
คือเราเริ่มต้นจากสำนักงานที่ ไซแมท มีอยู่ตามต่างจังหวัดก่อน ตอนแรกก็จะเป็นโคราชขอนแก่นนะครับ ก็จะมีเจ็ดจังหวัดที่อีสาน อันนี้ก็เป็นเป้าหมายต่อไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถสร้างบุคลากร แล้วก็ได้ตามมาตรฐานที่เราเซตไว้ไหม เพราะว่าการดูแลความปลอดภัยในในระบบไฟฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
คือคือถ้าพร้อมเมื่อไหร่เราเปิดแน่นอนครับ แล้วก็เรามี plan ว่า ทั้งเจ็ดสาขาเนี่ยก็จะเปิดไปเรื่อยๆอยู่
ถ้าเป็น Micro Inverter นะครับ ก็คือเสียเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ แต่ถ้าเกิน สอง ปี คือเรารับประกันการติดตั้งเนี่ยสองปีนะครับ ถ้าเกิน สอง ปีก็อาจจะมีเรื่องค่าค่าเดินทาง let's say ไม่ถึง สองพัน บาทครับ กับมูลค่าการติดตั้งที่ขนาดนี้ และมูลค่าของ Micro Inverter ที่แพงกว่าเยอะ ถ้ามันไม่ทนจริงเราก็ไม่กล้ารับประกันขนาดนี้ครับ